โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Guyedit อีกแล้วเนาะก็วันนี้เราก็จะมาเออ ดูหรือว่าจะมารีวิวตัวใหม่ สาม ตัวนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวแรกก็คือ เอเนล นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว เอเนล นั่นเอง หรือว่า God เอเนล นะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันในเกาะสกายเบียร์เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครนะครับ ว่าท่าแต่ละท่าเนี่ยเขาทำอะไรกันได้บ้างเนาะ โอเคครับ ก็ส่วนในส่วนของท่าแรกของ เอเนล นะครับเอลตอนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้าครับ อันนี้คือสามารถใช้ได้ระยะกลางถึงระยะใกล้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าระยะไกลได้หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมลองลองใช้จริงเนี่ยมันใช้ระยะไกลไม่ได้นะครับ เท่าที่ลองใช้จริงนะเอ้ยใช้ได้แหละ แต่แบบมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ ผมจะลองเดินไปไกลๆนะครับ อ่าเห็นไหมมันโดนเหมือนกันแต่ damage เนี่ยมันอาจจะเบาจาก จากตอนที่มันอยู่ระยะใกล้นะครับ โอเคครับท่าที่สองนะครับก็คือ ยี่สิบ million วาลียี่สิบ million volt วาลีวาลีเหรอ อันนี้ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ นะครับ แล้วกดท่าสองไปปุ๊บ อ๋อ ท่านี้ก็จะเป็นท่าระยะใกล้นะครับ คือเราไม่ได้ใช้ระยะไกลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอให้มันรีเอ่อรีรีนี่ก่อน รี cooldown อ่ะมาแล้ว ก็ครับ กดสองครับ อ้าว โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นท่าเคาน์เตอร์มากกว่านะครับ จากที่ดูแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจาก ลองกับ Attack Dummy ดูนะครับ อ่าเห็นไหมมันมันจะโดนช็อตแทนนะครับ ก็คือมันท่าเคาน์เตอร์นี่ ส่วนท่าต่อไปครับซังโกเหรอซังโกซังโกอ่ะถ้าซังโกอ่ะถ้าถ้าอ่านผิดยังไงก็ขอโทษครับพอดีผมอาจจะ ออกเสียงผิดนิดหน่อยนะครับ โอเคครับท่าที่สามครับ อ่าโอเค มันจะเป็นไปเป็นท่าระยะแบบประชิดนะครับ ไม่เชิงประชิดแต่แบบคนที่อยู่รอบๆตัวมันก็จะโดนอ่าจะโดนสิ่งที่เรียกว่าสายฟ้าไปนะครับอ่ะขอลองกดดู อ่า ตอนนี้ท่านี้ block break นะครับ ถ้าดูจากสภาพเนี่ยก็ block break ด้วยเนาะ ส่วนท่าแรกนี่ก็ block break เหมือนกันครับ อ่ะอ่ะโอเค ไม่บล็อกก็ได้ <laughs> มันไม่บล็อก เอ้ย มันมัน block break ไม่ได้ก็ได้อ่ะ นะครับ ท่าต่อไปครับ Thunderbird นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองกดเลขสี่ไปปุ๊บ อ่า เรียบร้อย ท่านี้ถ้าที่ผมเคยใช้มาครับ มันไม่ block break นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่บล็อกเนี่ยเขาก็จะอ่าบล็อกได้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะ อ่า เห็นไหมมันไม่ block break เนาะ นะครับ ในส่วนของ ulti ครับ ท่า Awaken มันนะฮะ นะครับ เรามาเปิดโหมด Awaken กันดีกว่า นี่ก็จะเป็นการใช้กลองด้านหลังนะครับ มีสายฟ้าขึ้นมานะครับ ท่าแรกครับไลโกะหรือว่าเป็นเหมือนเป็นบอลยักษ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองกดดู จะเสกบอลลงมาแล้วก็ตู้มนะครับ ท่านี้จะไม่สามารถปาไปข้างหน้าได้นะครับ จะเป็นการปาลงมาตรงพื้นที่เราอยู่นะครับ ตรงที่เราอยู่เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ ท่าหนึ่งร้อย million volt วาลินะครับ ท่าเดิมเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการ dash เข้าไปครับ อันนี้จากเปลี่ยนจากการที่เราเคาน์เตอร์นะครับ จะเป็นการ dash เข้าไปแล้วก็ไปโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ ต่อไปครับท่าอามารุนะครับ อันนี้ผมไม่เคยดูอนิเมะนะก็อาจจะไม่ค่อยไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะครับ กดเลขสามครับ นี่มันจะเป็นการปล่อยเหมือนเป็นยักษ์สายฟ้านะครับ แล้วก็ทำ damage เหมือนเป็น auto lock คนที่อยู่ระยะใกล้ทั้งหมดนะครับ ส่วนท่าต่อไปครับ Thunder Dragon นะครับ อ่ะกดเลขสี่ครับ ตูม damage ก็ยี่สิบสี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าทำ damage ต่อเนื่องหรือเปล่าเนาะ แต่เท่าที่เห็นก็ damage ยี่สิบสี่นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการ test นะครับ เดี๋ยวจะลองไปใช้ในสถานการณ์จริงดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนาะมาเดี๋ยวลองไปใช้ในสถานการณ์จริงกันดีกว่า อ่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมตช์จริงกันแล้วนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า โอ้ยมีเพลงด้วยเดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะครับ เรามาอยู่ในแมตช์จริงกันนะครับ อ่า เราจะลองมาสู้กันดูนะครับ โอ้ซันจิมาแล้ว ซันจิมาแล้ว โอ้ยโอ้ยซันจิ chill brother chill chill โอ้โหเปิดมาอาซึนะไม่เกากูเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอืมโอ้โห โอเคครับ ผมรู้สึกว่าไอตัวเอเนลมันจะไม่มีผลกับไอพวกตัวที่มันเปิด skill หรือนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ skill play ด้วยนะครับ คือผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งมากไง ส่วนคนที่เล่นเป็นเนี่ยก็จะเอออาจจะ combo นู่นนี่นั่นนะครับ อืออือโอ้ย มันมีท่าเคาน์เตอร์ครับผมลืม โอ้ยโอ้ยชิวชิวอืมเกือบเกือบโอ้ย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 ท่ามันซังโกะซังโกะเออเอ้ยไม่ตกน้ำไม่ตกน้ำเหรอ โอ้ยเรียบร้อย โอเค มันขึ้นอยู่กับ skill play คนได้เลยครับ คือผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งไงผมไม่ค่อย ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น เอ บี เอ ครับ ก็เล่นแต่ All Star นะครับ เล่น Blox Fruits ด้วย ว่างๆเดี๋ยวทำคลิปเลยกันอือลาดลาดเข้าไปลาด โอ้ย มันหนีไปก่อนเว้ย จะตีเหรอ จะตีเหรอ เออ มึงตีกู โดนกูเคาน์เตอร์ เอออาซึนะ เออ อะไรอะอะไรอาซึนะเออโอ้โหยอาซึนะอาซึนะหนีไปไหนอะเออนี่ โอ้โห เป็นไง combo ก็ไม่รู้ว่าเรียก combo หรือเปล่านะฮะเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าไอกอนไอกอนวีนไอกอน โอ้ย แล้วไอ้นี่มันมาทำไมเนี่ย โอ้โอ้ยมันปล่อยบอลมาอือซาวาลูโดใส่ โดนไหมเนี่ย เปิดร่างก่อนครับ เลือดน้อย อืม เราต้องหาคุ้มๆครับ ตรงที่มีคนเยอะๆ อ่า ตรงนี้ อุ้ย อย่าดูดกูดิ เอาเฮ้ย ฮัลโหล เพิ่งเปิดมา เซ็งเลย เพิ่งเปิด ulti มาโดนฆ่าก่อน มามามาเก็บ ulti ใหม่ได้ครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ใช้ท่ายากใกล้ เออเออนกผมตามติดจรวดเลย เปิด ulti อีกแล้วเหรอ เปิดได้ ulti บ่อยจังวะ โอ้ย เปิด ulti แล้วก็ฆ่ากูอีกแล้ว สามสองหนึ่งรอมันรอมันนี่ก่อน มาเปิด ulti เอาเอาก่อนโอ้เกือบเกือบ ท่านตะกี้นี่ก่อนค่ะโอ้ยไออัศนะมึงเล็งกูทำไมเนี่ยกูจะเข้าไปในวงคนเยอะๆเว้ย มาดิ ไม่รู้แล้วเปิดท่าโดนไหมไม่โดน มังกรสายฟ้า อืมหมัดยักษ์แม่ง นี่อะไรเออ ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ damage เราห้าร้อยสิบเอ็ดครับเพิ่งเข้ามาประมาณร้อยตอนนั้นเราเข้ามาตอนที่วินาทีที่ร้อยกว่า ถ้าจะไม่ผิดโอ้ยหมัดมังกรสายฟ้าใครวะเนี่ย ไอ้นารูโตะมึงไปดิเออ ครับตอนนี้เหมือนมีคนกำลังเล็งเราอยู่นะครับ เออเออใช้ท่ามังกรไม่เอออสุนะเอาไงอะเออ ได้ นะครับ โอเคครับก็นี่ก็คือ ประสบการณ์ใช้จริงโดยตรงจากผมนะครับ ก็ไม่ได้โกหกไม่ได้วุกกูดเวอร์เลยนะครับก็ สำหรับผมนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ skill play นิดหน่อยนะครับใช้ skill play เยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็ คือถ้าใครแบบมันมันอุ้ยมันไม่ได้แบบเหมือนกรนะครับที่แบบโอ้โหแบบเปิดร่างมาลูดเสาอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหปล่อยปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลากันไปแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวโอ้ ขอลาลาลาด้วยตอนที่มันจบเกมเอาไงอะเอาไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยเออ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมรีวิวตัวละครไหนอีกนะครับก็ ในตอนนี้ก็มีตัวละครประมาณนี้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นบ่อยนะครับแล้วก็ติดนารูโตะก็เลยไล่ซื้อหมดทุกตัวในนารูโตะนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้รีวิวตัวไหนที่ผมที่ผมบอกไปตอนตะกี้นี้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ